หลังจากฝึกเดินแก้เข่าล็อกกันไปแล้ว เราจะนำไปใช้กันยังไง วันนี้ไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับพิสิทธิ์ ประทีปอนุรักษ์นักกายภาพบำบัดจาก ReBRAIN หลังจากที่เราได้ฝึกป้องกันหรือแก้ปัญหาเข่าล็อกไปแล้วนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 3 คลิปวิดีโอจำกันได้อยู่ไหม การจะจัดการปัญหาเข่าล็อกได้เนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่คลิปแรกคือทำความเข้าใจก่อนว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิด เพราะว่าอะไรเกิดมาจากอะไร หลังจากนั้นครับเราก็ลองไปลุยกันในการฝึกคลิปที่ 2 เป็นการฝึกเข่าล็อกอย่างง่าย ตั้งแต่เริ่ม exercise phase ออกกำลังกายอย่างง่ายๆท่า training phase อย่างง่ายๆนะครับถัดมาคือคลิปที่3นะครับคือคลิปฝึกเข่าล็อกแบบยากขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งบางคนเนี่ยความสามารถของเข่ายังไม่ถึง ฝึกได้แค่คลิปวิดีโอหนึ่งถ้าเกิดไปเดินก็จะเกิดท่าแปลกๆท่าผิดปกติสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องการนำไปใช้ในการฝึกเดินนะครับหรือว่าเราเรียกว่า functional phase นั่นเองว่าตอนเดินเนี่ยเราควรจะสั่งการตัวเองยังไง ฝึกเดินแบบไหนให้ป้องกันเข่าล็อกให้ดีที่สุด ทั้งรูปแบบการเดินที่ง่ายและรูปแบบการเดินที่ยากสำหรับคนที่มีแรงและไม่มีแรงเข่าถ้าเกิดกลับไปฟังคลิปแรกเรียบร้อย ฝึก 2 คลิปที่แล้วได้อย่างดีเยี่ยม ตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะนำสิ่งที่เราฝึกไปใช้งาน แล้วก็ไปเดินโชว์สวยๆให้ทุกคนเห็นว่าเราแข็งแรงดีแล้วนะ สำหรับการฝึก functional phase นะครับหรือว่าการฝึกการเดินสิ่งสำคัญเลยก็คือคำสั่งที่ให้กับตัวเราเองในจังหวะการลงน้ำหนักถ้าเกิดเราฝึกเรื่องการลงน้ำหนัก ฝึกเรื่องเข่าล็อกเข่าแอ่นในจังหวะยืนนะ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องการก้าวเดิน นี่คือสิ่งสำคัญบางคนเนี่ยจะโฟกัสหมดเลยทั้งยก ทั้งเหยียดทำให้คำสั่งเนี่ยไม่สม่ำเสมอ แล้วเราก็ต้องสลับคำสั่งให้ยกให้เหยียดสลับกัน ก็เลยทำให้การควบคุมกล้ามเนื้อเนี่ยยากขึ้น เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำว่าการฝึกการเดินที่เหมาะสมนะครับ ต้องค่อยๆให้คำสั่งเฉพาะช่วงการเหยียดยืนเนาะนี่คือสำคัญเนาะแล้วก็ keyword ที่สำคัญ 3 อย่างสำหรับการนำไปใช้ขณะตอนเหยียดยืนลงน้ำหนักเหมือนคลิปที่แล้วเลยจำได้ไหมครับ3คำสั่งที่สำคัญก็คือ 1. เหยียดตัวขึ้นสูง 2. ดึงสะโพกไปด้านหน้า 3. เหยียดเข่าให้อยู่ในแนวตรง 3 อย่างนี่คือคำสั่งที่จะบอกกับตัวเองนะครับคำสั่งที่บอกกับตัวเองคำสั่งต้องห้ามเลยก็คือกดเข่าไปด้านหลัง อันนี้ไม่ถูกต้องเหยียดเข่าให้ตึง อันนี้ก็ไม่ถูกต้องแล้วก็คำสั่งที่จะสั่งให้เข่าตรงเข่าตึงเนี่ยควรจะเป็นคำสั่งสุดท้าย อย่านำมาเป็นคำสั่งแรกในการเดินของเรา อย่าบอกตัวเองก้าวขาไปปุ๊บเหยียดเข่าตึงเหยียดเข่าตึง ถ้าเกิดเราสั่งการตัวเองแบบนี้บ่อยๆ เข่าก็จะตึงตลอดเวลาเข่าก็จะล็อกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะนำไปใช้แล้วบอกกับตัวเองในจังหวะไหนของการเดิน อันนี้คือการเดินแบบถูกต้องนะครับเริ่มต้นจากขาข้างอ่อนแรงนะครับวางอยู่ข้างหน้าแล้วนะคำสั่งที่เราจะต้องให้กับตัวเองในตอนเริ่มก้าวคืออันที่1ครับเหยียดตัวสูงน้ำหนักค่อยๆมาข้างหน้าทีละนิดดึงสะโพกมาด้านหน้าดึงสะโพกมาด้านหน้าเยอะๆเกร็งเข่าเหยียดเข่าให้อยู่ในแนวตรงค้างไว้แล้วก็ก้าวข้างขวาไปถัดไปก็เหมือนเดิมเลยขาซ้ายไม่ต้องซีเรียสนะครับจะก้าวมายังไงก็ได้ก้าวมาท่าถูกท่าผิดยังไม่ซีเรียสนะหลังจากวางเสร็จอย่าปล่อยให้เข่าล็อกนะครับต้องให้เข่าหย่อนหย่อนงองอเล็กๆนะครับหลังจากนั้นครับเหยียดตัวสูงน้ำหนักมาข้างหน้าดึงสะโพกมาข้างหน้าก่อนเหยียดเข่าเกร็งเข่าโอเคก้าวจังหวะลงน้ำหนักไม่ต้องรีบนะครับช้าๆนะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับการฝึกในการเดินก็คือการที่จะต้องบอกตัวเองว่าตอนนี้ขาที่อยู่ราบกับพื้นเราควรจะขยับเคลื่อนไหวร่างกายส่วนไหนก็คือเมื่อเราก้าวขาไปวางกับพื้นแล้วจังหวะนี้เราควรจะบอกให้เรายืดตัวขึ้นสูงนะครับถัดไปที่เราจะบอกให้สะโพกดันไปด้านหน้าเนี่ยคือเราต้องการให้สะโพกเหยียดขึ้นไม่อยู่ในมุมงอนะครับส่วนอันสุดท้ายที่เราจะบอกกับตัวเองก็คือเหยียดเข่าให้อยู่ในแนวตรงจังหวะนี้คือการบอกให้เราเหยียดขาตรงอยู่ในแนวตรงปกติเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องบอกตัวเองให้เคลื่อนไหวให้ถูกจังหวะกับการเดินถ้าเราบอกคำสั่งตัวเองที่ถูกเป็นลำดับขั้นตอนแต่เราไม่รู้ว่าควรจะบอกตัวเองจังหวะไหนการใช้งานก็จะผิดเพี้ยนไปเพราะฉะนั้น2สิ่งสำคัญสำหรับการนำไปใช้ในการเดินก็คือต้องรู้ลำดับขั้นตอนการสั่งว่าเราจะต้องออกแรงลำดับขั้นตอนแบบไหนอันที่2ก็คือต้องรู้ลำดับขั้นตอนแล้วก็นำไปใส่ในช่วงของการเดินที่ถูกต้องทีนี้เมื่อเรารู้ลำดับคำสั่งที่ถูกเรานำไปใช้ในจังหวะการเดินที่ถูกแล้วเนี่ยผมจะมาแนะนำให้ฟังกันอีกเพิ่มเติมสำหรับคนที่เดินไม่ถูกต้องนะครับคนไข้ที่เดินไม่ถูกต้องนะครับเขาเดินท่าทางแปลกๆหรือท่าผิดปกติยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูพี่ๆเป็นอย่างนี้กันอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดเป็นนะครับค่อยๆฝึกแล้วปรับไปเป็นแบบแรกนะลองไปดูกันนะครับคนที่เดินไม่ถูกต้องนะครับอย่างแรกเลยก็คือเขาจะเหยียดเข่าตรงก่อนตั้งแต่แรกพอคำสั่งบอกให้เหยียดเข่าตรงตั้งแต่เท้าวางกับพื้นปั๊บเนี่ยเข่าก็จะล็อกแล้วพอเข่าล็อกเสร็จจังหวะการถ่ายน้ำหนักก็จะเป็นการโน้มตัวเอาน้ำหนักมาใส่ซึ่งการเคลื่อนไหวลักษณะนี้ครับมันไม่ส่งเสริมและไม่กระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อก้นและกล้ามเนื้อหน้าขาเลยเดินไปลักษณะนี้นะครับสัก10รอบ20รอบหรือแม้จะเดินทั้งปีเลยเข่าก็ไม่หายล็อกแน่นอนนี่คือรูปแบบที่1เลยที่เราจะเจอกันพี่ๆเป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้กลับไปฝึกคลิปที่1ของผมหน่อยนะกลับไปฝึกคลิปที่2แล้วค่อยมาฝึกคลิปการเดินนี้นะครับถัดไปรูปแบบที่2ของคนที่รู้สึกว่าพอจะคุมเข่าเองได้แล้วเขาเป็นกังวลมากเลยว่าเข่าจะล็อกหลายๆคนครับก็เลยใช้วิธีการในการย่อขาไว้ก่อนพอขาลงกับพื้นย่อขาไว้เลยแล้วเอาน้ำหนักไปใส่แล้วก็ก้าวซึ่งแบบนี้เนี่ยไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะครับแต่ว่าแบบนี้เนี่ยจะทำให้รูปแบบของการเดินเนี่ยสมองสั่งการให้กล้ามเนื้อเกร็งในมุมงอไว้ก่อนตลอดเวลากล้ามเนื้อ ของเข่าของหน้าขาของก้นที่ใช้ในการเหยียดให้ตรงจะไม่ค่อยได้ใช้งาน มุมนั้นก็จะไม่ค่อยมีแรง การสั่งการมุมนั้นก็จะไม่ค่อยดี ร่างกายก็จะจำรูปแบบเดินย่อๆลักษณะนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปนะครับ ซึ่งถ้าถามว่ารูปแบบที่ผิดปกติแบบ 1 กับแบบ 2 แบบไหนฝึกง่ายกว่า ผมบอกเลยครับว่าแบบที่2เนี่ยจะฝึกง่ายกว่านะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเข่ากล้ามเนื้อก้นมีแรง ถ้าใครเดินผิดปกติในรูปแบบ 2 มาปรับกันได้มาฝึกกันได้นะครับ แล้วก็ต้องกล้านิดนึงในการที่จะเหยียดเข่าจังหวะสุดท้ายหลังจากดึงสะโพกไปด้านหน้านะครับหลังจากที่เราดูกันไปแล้วนะครับ รูปแบบการเดินเข่าล็อกที่ไม่ถูกต้องทั้ง 1 ทั้ง2นะครับ แล้วก็รูปแบบการฝึกการเดินที่ถูกต้องอย่างแรกสุดเลยที่ผมพูดให้ฟัง เราก็จะต้องมาปรับนะครับ ผมสรุปให้ฟังอีกทีนึงว่าการปรับอย่างง่าย ๆ ก็คือ 1. จัดลำดับคำสั่งให้ตัวเองใหม่ในจังหวะการเดิน 2. ลำดับคำสั่งนั้นนำไปสั่งการตอนเท้าอยู่กับพื้นให้ถูกจังหวะ ช่วงแรกอาจจะมีล็อกอยู่บ้าง แต่อย่าให้ล็อกเยอะ ฝึกไปเรื่อยๆ กล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อหน้าขาคุมได้ดี การเดินจะดีขึ้น เข่าจะล็อกน้อยลง ขอเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนึง จริงๆ แล้วมีอุปกรณ์บางอย่างนะครับที่ช่วยเป็นตัว guideline หรือเป็นตัวช่วยเป็น feedback ให้เรารู้สึกว่าเข่าตอนนี้อยู่ในมุมที่ถูกต้องนะ เขาจะเรียกว่า knee brace นะครับ ก็คือจะเป็นอุปกรณ์เนี่ยที่สำหรับล็อกมุมของเข่าได้ว่าเราต้องการให้เข่าอยู่ในมุมตรง มุมงอสัก 5 องศานะครับ ซึ่งพอเข่าเราอ่ะจะดันเหยียดตรงจนล็อกเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวต้านเราแล้ว ก็จะบอกว่าตอนนี้เหยียดหนักเกินไปนะ สิ่งสำคัญของการใช้ knee brace นะครับก็คือเราจะต้องไม่ต่อสู้หรือไม่ฝืน ไม่เหยียดสู้กับตัว knee brace พอเราเหยียดปุ๊บแล้วเจอรู้สึกว่าตัว support เนี่ยมันขืนๆแล้วมันขัดกับการออกแรงของเรา เราต้องผ่อนแรงลง นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ไม่อย่างนั้นถึงใช้ตัว knee brace แล้วเราเหยียดเต็มที่พอถอด knee brace ใหม่ก็จะกลับมาเดินเข่าล็อกเข่าแอ่นเหมือนเดิมนะครับ ผมฝากเอาไว้ ถ้าใครมีอยู่ที่บ้านนำไปใช้ในการฝึกร่วมด้วยได้ แต่ต้องไม่ฝืนไม่ขืนกับตัว support นะครับ ถ้ายังไงวันนี้ฝากคลิปวิดีโอนี้กันไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าใครมีปัญหาเรื่องการเดินรูปแบบต่างๆ ลองคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอเพิ่มเติมการแก้ไขปัญหาต่างๆไปให้ ขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากช่อง ReBRAIN กายภาพบำบัดด้วยนะคะ เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้านะคะ ใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะคะปังฝากกดติดตามแล้วก็ส่งต่อไปให้พี่ๆคนอื่นๆด้วยนะคะ หรือว่าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับผมและทีมงานที่จะให้ความรู้นะครับ พวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมอง มีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรปราการนะครับ แล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมอง อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ ถ้ายังไงฝากทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ